สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับ NongLat อีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเฮาสิมาลำนาเนาะพาพี่น้องว่าเฮ็ดนานํกันเด้อพี่น้อง พาพี่น้องมาดำนา ให้แดกให้ทำอีทข้างแหละอีกพี่น้อง นี่ พบพ้อกันตอนบ่ายตอนเที่ยงพี่น้อง ฮ่าหนาหน้าดู ไงก็ได้ ดำหน้าดอนบงเนาะ ปี หน้าดินทรายเนาะ เออเออ อันนี้ก็ตะกาห้าดกเมื่อวานนี่ก็ปลามาดกอีกเนาะหน่อยหนึง เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวว่าสองไห้อะหมดแดง
ฮะ
สองไห้หมดแล้วว่าหมดแรง
โอ้ย บ่พอเจียวดอก
บอก
เป็นไอ้ขี้คุยได้ทันส้มเว้ย
<laughs> เป็นอะไร
แท้ๆของของแท้เฮ็ดหน้าเลยนี่
เออ
มามาเบิ่งกันทันส้มเว้ย
เออ ดำหน้าดำหน้าตัวนี้ก็คนสิบ่หลายแน่
อืม
อ่าล่ำห้างเอาบ่
แม่น ลำทีมันงามโพด
อืม เป็นอะไรมันลาย
หน้างาม
เออ
มันงามกัน
<laughs>
มันบ่ได้มาก
เออ
เออ มันต้องลำ
มันดี
ห่าง ห่วงเขามันก็งาม
เออ เออพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาเก่าพี่น้อง เอ้ย จะไปเยี่ยมในที่ขาดหน้าเปล่า บ่ได้ยินเราพี่น้องเสียงรถ หั่นน่ะ น้ำก็บ่ค่อยมีสามเบื้องนี่ แห้งอยู่พี่น้อง แต่ <laughs> เฮ็ดนาปีนี้ควรไม่เยอะ อืม โอ้โอ้โอ้ เงียบแน่ <laughs> ไปแล้วรถ ไปแล้ว <laughs> ให้ให้ตัวนี้ก็ให้ตัวนี้ก็สิงามเนาะเบิ่งปีกายอื้อเห็นแนวกินอีกแล้วพี่น้อง เห็นแนวกินอีกแล้ว เห็นแล้วแนวกิน แมงจีสอนหน่อย ก็ได้เอาอันนั้นมา ห่วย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 
สบายดีท่านผู้ชมพี่น้องหมดทุกคนเนาะที่น้ำมากินอยู่บ่
พอ เสียที่น้ำ ไม่ออกใช่ปะนะนึกว่าท่านน่ะ
เออจะน้อยแล้วเลย
เออ เออว่าสิว่าให้เอฟซีเบิ่งจะดำหน้านี่
มือแรกพี่น้องมาซอยนี่เด้อ
เวลาอยู่ใกล้พี่น้อง
มาซอยเด้อ
เดี๋ยวให้ให้งานพิเศษดอกพี่น้อง วันหนึ่งสามสิบกินอยู่นับกัน อืม เออถ้าโง่ใหญ่ พี่ก็เดือนใหญ่ เดี๋ยวจะงอยพี่น้องจังสีไทยเบิ่งเดี๋ยวเราไปดำหน้าก่อนพี่น้อง
ที่แรกแล้วตาหนึ่ง
ตามันหน่อยมั้ง นี่เห็นไหม
ซอยกันเด้อเอฟซีคำแซงค่ะ บาทได้ส่งได้แจ้ได้กะ
มาเหยียบเอาเบิด
มาซอยแน่
มาพี่น้องมานี่ ลงตาแรกให้แรก มือแรกพี่น้อง
กกแหลกแหกมาน กกละเกียนเลี่ยนละเหล่าพี่น้องเอ้ย
อืม
คำโบราณเพิ่นว่า
สี่คนพี่น้อง ห้ากะห้ากะขาดแล้วพี่น้องไทยแล้วขาดแล้วเนาะ อันนี้หน้ามันหน้ามันหน้าสูงเนาะพี่น้องมันอยากสูงเนาะมันเคินพี่น้องว่าซั่นซะ เคินหนามเนาะ มันงำทางนั้นทางกก งามมันงามเลย มันเคินหนามเนาะก็เลย อ่าดำพงน้ำพี่น้องแก้วหนามบ่ถึงเนาะพุ่นดิ ดำพังหัวมือเอา ส่วนนี้เอาลานเนาะ เอาหญ้าหน่อยอยู่เที่ยงเที่ยง นี่
ที่เป็นอย่างอะไร
เป็นจะไร เอาเข่าหรือบันนั้นน่ะ เออเสียวเข่าจะน้อย มันสีหางโหด
มันบ่คือกัน
เออดับไปโหลด โอ้ นี่สีหาแต่มันงาม
เนาะมันยากมันแก้วกูโมเลยเนาะ
มือแรกแห่งงานพี่น้อง
นี่เฮ็ดมันมามันถูกๆ
อืม เจ้าคือกองกลวะ
เออ
ฮะ เจ้าคือกองกล
ลำเคยซีลำมาเป็นแล้วเนาะ เอวบ่อ่อน
เอาเบิ้งดำเลยเลย ดำแบบบกองกลนะเบิ้ง
ถ้าลำแม่นี่ บอกว่าเอวบ่อ่อน
ดำแบบ
ถ้าเพิ่งเจ้าเอาเดี๋ยวหมู่กันก็สิเฮ็ดเป็นดอก
เออคอยเป็นอยู่แล้วคอย
เอ้ย มี F เอฟ ซี คอมเมนต์แหละ เห็นอันนั้น ไอ้คำซีหวานพี่นอดำหน้าบ่กองคนอะไรอยากให้น้องดาทันดกกาบ่กองคน มันสิดกแนวใด นั่งลงหั่นแหละ
คอนเทนต์ใหม่
เดี๋ยวมื้อหน้าสิเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง <laughs> รอลุ้นรอลุ้น มื้อนี้หัน ดำงามๆไปก่อนพี่น้อง
เอ้ยงามด้วยนี่ เอ้ย เอาชุดสีมือเด้อ แต่บ่ค่อยมีแดดพี่น้องเนาะเพราะว่ามันขึมผาขึมพ้นแน่พี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้วเนาะ ขึมผาขึมพ้นแน่พี่น้องอยู่ห่มใหม่นํเนาะ มีลมอีกพัดพี่น้องก็บ่บ่ฮ้อนมันได้ดอก หน้าก็ให้บ่ใหญ่พี่น้องพอดีดำเนาะ อืม หน้าของแซงก็เป็นหน้าดินทรายเด้อพี่น้องเนาะบ่แม่นหน้าดินต้ม
หาไม่โดนหั่นบ่เป็นตาดำ
อืมต้อง ยามสีดำจะขาดเอ้าพี่น้องบ่แม่นว่าสิขาดมื้อนี้ดำมื้ออื่นบ่ได้พี่น้อง
โอ้อันนี้ยังดีขึ้นหลายแล้ว หน้าทำไมมันขอยังหน่อยบางหันนี่ จนหัวสั่นงอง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 งอันนี้มัน มีฝุ่นมีหยังขึ้นมาแน่
ไปพี่น้อง ลงลุยกันเลย นี่ทางนี้มันอยากเคลื่อนน้ำเนาะพี่น้องเนาะอาจสิได้พังหัวมือเนาะทางนี้ เพราะว่าน้ำบ่ถึง ต่อไปก็ผู้สีดำทางพุ่นเนาะแจตะกาลงไปเพราะก็บ่มีน้ำคือกันพี่น้อง ถ้าพ้นบ่ตกตะแลงก็ ก็สิพังหัวมือไว้เรื่อยๆเนาะก็ซ้ำมันหอดน้ำให้ลุ่มๆลุ่มๆในตามลุ่มก็สิมีพี่น้องพอดีดำซ้ำนี่แหละพอดีจุยแจนะพอดีแบบ เอเลดเปดปาดพอดีไปกินต้มพอดี
ไม่ใช่กับปลูกกาแฟอะไร อย่าไปเด้ออย่าไปเด้อ อย่าไป อย่าไปได้เจ็บได้
เออพี่น้อง แล้ว
เปียก
<laughs> เปียกฝนตกเนาะพี่น้องเนาะบางอย่างก็ตกแห้งเติบพี่น้องแต่ว่ามันตก คราวเดียวเนาะตกบ่โดนพี่น้อง
มันแห้ง
มันแห้งแต่ว่าตกบ่โดนเนาะพี่น้องเฮ็ดให้เปียกพี่น้อง สภาพ ก็ จบไป หางานหน่อยเนาะพี่น้อง หาตาหน่อยพี่น้อง
มา
แต่ว่าถ้าได้ขับเนาะประมาณน่าจะสี่โมงป่ายแล้วมั้ง สี่ห้าห้าเลยเนาะ
สี่โมงก็ค่ำแล้ว
ก็สี่ ขึ้นไปโลกกาต่อพี่น้องเนาะ ขึ้นไปโลกกาต่อเนาะเพราะว่า มื้ออื่นยันบ่มีกาดำอีกพี่น้อง
สิมีคนมาซอยบ่
ไผสิมาสอน ฮะ
บอกว่าจะบ่มี เอฟ ซี แล้วนี่
ก็นี่แหละ
หมู่คู่ผู้แสผู้สาวแท้นี่ก็ให้เข้ามาซอยติ
เอ้ยหมู่บ่มาแล้วเนาะ เออ เอฟ ซี ก็แสดงเข้าใจดีนะเขาซอยอยู่นะ
แม่นว่าได้ เอฟ ซี
มื้ออื่นมื้อฮื้อเขาก็มาซอย
เธอมัดกะเนี่ยอะไรวะ
นี่คือมาซอยกับบ่โดนดอกก็สิผม ได้จะสี่ห้าคนนี่ก็ บ่เกินอาทิตย์หนึงก็แล้วดอก
เพราะว่าเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ได้เบิดเนาะพี่น้องเฮ็ดบ่หลายเนาะเฮ็ดนี้ไปนี้ ไปหางานก็ เอาสองสามตาเนาะแล้วก็ลัดเอาคุณพี่น้องขึ้นไปเที่ยงเนาะ ตอนนี้ก็ลงไปประมาณสี่ห้าตาเนาะแล้วก็เบิดพี่น้อง
ไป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 อยากจะเรียน
ไปพี่น้องขึ้นไปหาลูกกาลูกหมูเนาะ ดำสี่คน บรรยากาศยังแรงพี่น้อง ทีนี้ว่าสิพากันพาหัวมือเนาะว่า เพราะว่าบ่มีหนามเนาะ เพราะว่าบ่มีหนามพี่น้อง พอดีก็คำแซงไทยเนาะ ไทยกำลังไทยเนาะไทยให้ตัวนี้แหละมาให้ที่ช่องพุ่นนำลงแห้งอะไรพี่น้อง
มันสดิบในโปรดให้น้องกดเลย
สลิปก็ลงดาบ่
เข้าลงโอด ไปพี่น้องไปโลกาอีกพี่น้อง
บ่
ฮะ
พวกเขาชื่อเสริมบ้านเนาะ
นี่เกือบจะใส่ไปสิ
บ่
เบิ่งพี่น้องนี่เบิ่งนี่เบิ่งกานี่ <laughs> มื้อนี้สิเป็นเอาพี่น้องอันนี้เอาบ่ได้แล้วพี่น้องหาลกเอาไปบอลเป็นบอลเนาะ แล้วก็ดำตามมันเองพี่น้อง ลกลกเอาเป็นบอลเนาะไทยแล้วก็ไทยพี่น้องไทยแล้วก็ดำขึ้น คือกันพี่น้องเนาะสองตาตัวนี้สิได้แน่กับสามตาทั้งพุ่น
ก็อยากเอาปุ๋ยมาโปะใส่ก็ก็สิได้ปุ๋ย
อืม มันต้องบ่เป็นนะมันบ่ขึ้นเลยนี่
ก็อยากมันบ่เป็น
เพราะว่ามันเป็นอันนี้พี่น้อง
ฮะ
โปกระโปแต่มันเป็นปุ่ม
อย่ามันพอดีมันบ่เกิดพอดีสิได้ปุ๋ย
อืม
แต่เบื้องนี่มันบ่ได้เนาะ
ไก่แน่พี่น้องเนาะไก่กินแน่ไก่เฮ็ดแน่แล้วก็เป็นน้ำมาแดดแน่พี่น้องเนาะฝนบ่ตกเนาะพี่น้อง เฮ็ดให้นา เสียหายกะเสียหายหลายพี่น้อง กะบ่เกิดว่าซั่นซะเนาะ
โช โช
เบิ่งไปเบิ่งมะเขียบก่อนมะเขียบเขาจะเบิ่งแล้วบ่
ให้สิเบิ่งเชิงหกจ้ะ
เออปะอาหารได้จะหน่อย
นี่แม่นึงตาตีแม่ เหงาเลย เหงา
เออให้มันตีไปโหลด มันไหนมันเศร้าตีมัน มันอยาก ตื่นหนามเนาะ นี่พี่น้อง
เข้าเนาะ
นี่ก็เป็นอ่า จุดเที่ยงเก่าเนาะพี่น้องเนาะจุดเที่ยงเก่าเนาะก็แม่ได้ปลูก ผักปลูกอย่างเงี้ยผลไม้ใส่เนาะปลูกต้นมะพริกต้นมะเขือพี่น้อง มะแตงต้นอึพี่น้อง
นี่เด้ผลงานเขานี่ มากเลยนี่
ยังบ่เฮ็ดข้างใส่ให้มันขึ้นจะหน่อยเพราะมันบ่แช่น้ำ
สิปิดแล้วนี่ ไม่ได้กิน
โอ้
ป้าไปกินมื้อสุดท้าย
เอาไว้ฉลองซะ มะแตงหน่อยพี่น้อง
แพงง่าย
ใส่ข้างนี่เกิดอันนั้นพอได้ปิดได้พอได้เป็นนี่นี่
เห็นโลเดี๋ยวเด้เมืองมันมา
อันนี้มันสิเปื่อยนี่เขาจะบ่
ลงแต่มากนิดหน่อยนิดหน่อยนี่เห็นมั้ง
เขาจะบ่เอาอันนั้น
ใหม่
ใหม่มาห้องมาอันนั้นขึ้นมันสิเปื่อยมันสิบ่เป็น สิอยากอันเปื่อยอยากเน่าแน่
ก้มมะเขือนี่ก้มมะเขือทั้งเดืองเห็นบ่
ใช่
ก้มมะเขือแต่บัด
เออ
มันเคยหึ่นนะนะเขาบอก บ่ครับ
เขือขาวมะเขือ
เด้เริ่มมากเลยเด้
มันเคยหึ่นบ่
ไม่เป็นเหล่าเฮามันบ่บ่เห็นอะไรมัน
มันหลายอย่างเนาะกินอยู่เนี่ย
เออ
แล้วเอาเบียร์มาใส่ซะ
มันเกิดในข้านี่เลยแบบ
เกิดเอง แบบ
ไอ้โก
เฮากินแล้วมันในมันฟูลง
เออในมันคู่เลยนะมึง
อืมบ่ ใช่มันเครือนั่นแหละมันเกิด
เขือเรื่องเดืองเลย
อืม
เขือคืน
ก็คือกินบ่อยากแซ่บบ่ได้บ่มักบ่ได้เนาะ
ทื่นๆเนาะ
อืม
มันต้องใส่สมประจอมพุ่นมะเขืออัน
ไป
เด้ น้ำมัน
เออ เอาน้ำมัน
ทำเตยแล้วที่ทำไหน
ผู้ น้ำก็พอมีพี่น้อง น้ำก็พอมีอยู่เพราะว่าฝนตกเด้
แต่สองคนได้ที่คน ที่คน มันไปต่อกัน ที่ที่ไฟปะ
นี่กาพี่น้องกาสิได้แต่สามตานี่แหละพี่น้องตาตัวนั้นก็บ่อยากปานใดเนาะ นี่พี่น้อง
มันบ่ทันยาว
ลก ดำได้สามได้ห้าตาหน่อยนี่ก็เบิดก็เบิดไปครึ่งเลย
เดี๋ยวสิบมัด แสดงว่าภาษาสิบสามมัด
อืม
ตัดปะ
สามสิบสาม
หาตาเบิดสามสิบปลายมัด
หักก็หมดจางน้อยๆน้อยๆมันต้องโต แต่จะลบไปแม่มันน้อยๆน้อย
เป็นน้อยๆที่ต้องคอยแล้วคอยยังไง ตัวนี้ก็โลกเลยบ่
ลกไปเบิดไหมมันก็เป็นกีบอยู่ดิ กีบกีบมันห่างมันกีบอยู่ อืม บ่มี มีบอลทีมอยู่แล้ว
หนวดในเรื่องแรงเลย
เอาลกมาเลยลกอย่าอย่าสุกล้องก้นได้
อันนั้นอย่ามองกระสือเลยหนวด อย่ามองกระสือเลย
อย่าสุกล้องก้นลกกาอย่ากล้องก้นเอามึง
เออเรากดมันกองเออเรากดมันกองกะเรากามันกองก้น
นั่งลงติเลย อ่า
แต่กองก้นเนี่ยมันยังปวดเพราะตาย มันสิลงเนี่ยไหน
นั่งลงติเลย
เอวไม่รู้เอาอันนี้ เอามาเจ้าเฮ็ดให้เบิ่งก่อนเอาสันอันนี้เอามา
มานะ
เฮ้ เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้ ดูกาบ่กองก้น
แอวบ่ยาวผู้ใดแอวยาวเสียงเพชรดอกคือแอวยาว
เอ้ยคือเสียวจ้ะ
ยากยังบ่กล้องกลก็มีแต่หน้านี้เลยนี่นี่นี่
อืม
สิกล้องกลนี่เป็นยัง
อืม
อืม
นี่ไง มีแต่นางนางโด่งเลย
ฮะ สิได้กินได้ยาก็ก็คือเก่าละอ่ะก็กล้องกลคือเก่า
มีแต่นอนเออนอนกับกล้องกดเนอะ
อืม
แต่นั่งนี่แล้วบ่กล้องกล
กินกด กินกดน้ำดิน
นั่ง นั่งขัดสมาธิใช่ โอ้บรรยากาศที่เนาะ
เบิ่งพี่น้องเอ้ยสิได้กินได้ยาก็บ่เบิ่งกาก็ได้ ห่างก็ห่าง เตี่ยก็เตี่ย แดดไหม้จนเบิด
เอาได้พี่น้องเดี๋ยวเราโลกาก่อนเนาะ หอเดี๋ยวเราก็จะได้ล่าได้พี่น้องเด้อ จะได้กลับไปกำลังใจให้เฮาแน่ผู้ได้อยู่ไกลกะ มาดำหน้าซอยแน่พี่น้อง
ดำหน้ามือแรกพี่น้องมือที่สองมือที่สามอาจมีคนมาซอย เอฟ ซี NongLat เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่า
ว่า
สิมาซอยเพิ่นว่า
หนา
เจอกัน อี พี หน้าพี่น้องบ๊ายบาย